เนื่องจากสถานการณ์ฝนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าภาวะ น้ำทะเล ร้อนขึ้นมาเรียกภาวะเอลนีโญนะครับทำให้ฝนตกน้อยกว่าปกติ เราก็อยากจะแจ้งแจ้งเตือนนะว่า ให้ฝนปกติซะก่อนประมาณกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปค่อยเกษตรกรค่อยเริ่มทำการเพาะปลูกนะครับจะจะลดความเสี่ยงในการที่พืชจะเสียหายครับ
แล้วไอ้ที่ว่าเราก็ขอให้ฝนหลวงช่วยเนี่ยเป็นเป็นยังไงครับ
ครับ สำหรับในภูมิภาคนี้เราจะเห็นว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำมันน้อยเราก็ ขอฝนหลวงให้ช่วยเติมน้ำในแหล่งน้ำสำคัญแล้วก็พื้นที่ เกษตรขนาดใหญ่ครับ เป็นเป้าหมายของเขาอยู่เหมือนกันครับเขาจะเติมน้ำ ให้ทั้งสองส่วน พื้นที่เกษตรด้วยแล้วก็ในในเขื่อนอ่างด้วยนะครับ
แม้กระทั่งหน้าฝนเราก็ยังขอฝนหลวง
มันมีการทิ้งช่วงได้ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
มันมันมีติดขัดอะไรไหมคะ
อาจจะมีก็ ค่อย เออลังเปือยตรงนั้นนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาลงลำตะคือ
อืม
ที่
ในส่วนของ
ก็ได้ ก็ได้ลงเสียงตัวเอง เก็บเป็นผลงานไว้ ทำได้หลาย แต่ขันขันว่าสู้สุดว่าเป็นหยัง
เบลอทั้งภาพเลยว่ะ
อืม
หน่อยเนาะ สิมุมแรกวะเนี่ย
แสดงว่าตั้งตั้งตั้งแต่ฝนนี่มันเขาสิเขาสิบ่ปล่อยเลยคิดว่า อืมเขาก็ปล่อยเบิดเนาะ
ด้านล่างแถวนี้เราก็ ใช้ เป็น ก็มีจุดบอด ก็ยังไม่
ทำนั้นก็ได้นะถ้าจะทำ
สี่แปดอะประมาณกม หกร้อย ใช่ใช่
มาดูข้างในไปดูพวกปลูกข้างใน
สูงกว่า
อ๋อ
มันไหล
แต่แก่งน้ำร่อนเวลามันล้นอ่ะมันก็ออกมาตรงบ้านสะอาดเห็นไหมคะตรงโรงเรียน
ไหลไหลมา หืม
อันนี้เวลาเรา อืม
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้การไฟฟ้าจะเข้ามาอยู่แล้ว